ซื้อเนี่ยไม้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 พึกเนี่ยแพงกว่า
ใช่ไหม
แพงกว่าหมื่นแปดนะไม้พึกเนี่ยไอ้นี่หมื่นห้า
แผ่นหนึ่งนะ
อันละหมื่นห้า
ตัวไหนแพงกว่า
ตัวนี้แพงกว่าเพราะมันยาว
อ๋อแล้วก็ความยาว
เออ ยาวโอ้มันแพงกว่าก็เก้าแผ่นมาแผ่นสาม
นี่คือแผ่นพับโต๊ะไม้พลึกครับ ให้ดูลักษณะแผ่นไม้พลึกลายมันจะอย่างนี้ครับ สวยมาก หนาสามนิ้วยาวสามเมตร หน้ากว้างแปดสิบเก้าสิบโอ้โห สวยงามมากครับ รับรองว่าเอาไปวางต้อนรับแขกนะครับ ไม่อายใครแน่นอน
อันนี้กว้างกว่า
สวยสวยสวย
ไม่ได้ตัดติดเลยอ่ะ
ยกมาเลื่อนเลื่อนหน่อยเลื่อนเข้ามาข้างใน ไปนู่นหนึ่งแต่วาวนู่นน่ะไอ้สองเงี้ยงอ่ะผมชอบสองเงี้ยงไว้เงี้ยพลาสติกดี
อืมแผ่นนี้ก็สวยแบ่งกันเอา <laughs> ไหนวะ
วันทำได้กี่แผ่นเนี่ย
โอ้โห ไม่ได้เลย
ไม่ได้วันก็ไม่ได้
แผ่นหนึ่งอยู่ประมาณสักสามวันบางทีครับสี่วันก็มี เพราะว่าอะไรต้องแก้งานแก้เรื่อยๆครับ
มันไม่ได้อะถ้ามันไม่ได้เราก็เอาใหม่
เพราะว่ายิ่งไม้เก่าๆฟองอากาศยิ่งขึ้นครับ ไม้มัน
โอ้ยพวกนี้ฟองไม่ได้เลยนะ
ไม่ได้ครับ ต้องขัดทาขัดทาขัดทาต้องให้มันได้อย่างนี้ครับ หน้าตาแผ่น นี่ถามช่างสีช่างสีเขามีประสบการณ์เนาะก็
วันที่สามเดือนสามเนี่ยมันทิ้งไว้อะ
ใช่ครับ
เดือนเดือนนี้เดือนอะไร เดือนเดือนหก
เดือนพฤษภามิถุนาเนี่ยมิถุนา
มิถุนาแล้วครับ
ทิ้งไว้สามเดือน อันนั้นต้นเดือนเลยนะ
อืม
วันที่สามอ่ะ อันนี้มันมันวันที่แปดที่เก้าแล้ว
แต่ไม้พฤกษ์มาชุดนี้มันจะคล้ายๆแบบบิดบิดหน่อยช่วงนั้นใช่ไหมครับ เนี่ย ปรับได้ประมาณนี้แหละ บิด
ขี้วัวหมดยังเนี่ย
ฮะ
ขี้วัวหมดยัง
ขี้วัวหมดแล้วเฮีย
ฮะ
เราเอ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 าที่โมไป
ก็เฮียเอาไปหมดแล้วนะ เกลี้ยงแล้ว
เหรอ
โอ้มีคนมาซื้ออีกต่ออีกก็เลยเอาไปหมดแล้ว
เหรอ
เพราะว่าตอนนี้ผมเอาโต๊ะไว้
กูว่าแผนนี้
เต็มไปหมดเลย
สวย
โอ้ยของเงี้ยงสวยว่ะ
อืม
ผมชอบ
โอเคครับผมโอ้โหเป็นไงพี่เดชโอ้ช่างเราแน่นอนแน่นอน
โอ้ยใส่ต้นมา
นี่ช่างต้องอย่างนี้ครับ คือบริการนี่ต้องให้ได้ทุกอย่างเลย อันนี้ช่างเขาผมไปเอาช่างมาจากคุณนะ
นี่ยังไม่เสร็จเลยเดี๋ยวดู
ช่างเดชเราครับ ไม่ใช่ว่าทำโต๊ะอย่างเดียวนะ ช่างเดชบริการทุกอย่างนะครับนี่สุดยอดมาก
แต่ส่งลูกค้า
เอาใจลูกค้า ให้ลูกค้าประทับใจครับ นี่คืองานบริการนะครับ เจ๊สายลมนะครับ ช่างประจำตัวของเกษตรมีโต๊ะนะครับ นี่ต้องคือบริการไม่ใช่ว่าทำโต๊ะอย่างเดียว
เขาไม่ไลฟ์สดแบบนี้เขาก็หากินไม่ได้หรอก
เอาอีก อืม
แจ้
คือเรา
เขาไม่ไล่เขาก็ไม่ดงไม่ดังหรอกนะ
ต้องดูผลงานผลงานต้องโชว์ผลงานให้เขา
เขาต้นไม้ไม่ไรจะ
ใช่ครับ
ดู
ดังเหรอ
เออ ก็เนี่ยเพราะมันตื่นนี่แหละ
เอาผมติดไปด้วยจะได้ดังมั้ง
โอ้โหติดทุกคนเลยครับเนี่ย
นี่ประธานประธานตำราชาเทวะ
โอ้โห
มาสั่งไม้ทั้งหมดสิบแผ่น
ครับ อ่าครับผม
เดี๋ยวนี้ดังเกินอีก
เอาเลยไหม
เอาไปไม่ต้องเอาอันนี้ฮะ
เออกระดาษเหลือก็ใส่ไปด้วย เนี่ยปูไว้ใหม่นั่นแหละ
อืม
เฮ้ยฉันต้องเอาเอาเอาไอ้ตัวนั้นรัดนะ
ไม่ต้อง ไม่วิ่ง
นะ
ขวมหนักแบบนี้ไม่วิ่งหรอก
มา
ไม่ต้องกลัววิ่งหรอก
ไอ้โหมันแซงซ้ายแซงขวา.